สวัสดีค่ะ ง่ายๆไปกับปลาวันนี้จะพามาทำสปาเกตตี้ผัดกะเพราหมึกนะคะ วันนี้จะมีวิธีลวกเส้นไม่ให้เส้นอืดเส้นเละด้วยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปในน้ำเดือดนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันพืชสองช้อนชาค่ะ จากนั้นก็นำเส้นลงไปต้มได้เลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นของแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งด้านหลังซองเขาแนะนำต้มประมาณสิบนาทีนะคะ แต่วันนี้ปลาจะต้มแค่เก้านาทีพอค่ะ ระหว่างรอก็คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นไปติดที่ก้นหม้อนะคะ เก้านาทีเส้นก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็เทน้ำเย็นออกนะคะ เส้นก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ตำพริกกับกระเทียมได้เลยค่ะ วันนี้จะทำเป็นรสจัดหน่อยนะคะ เอาไปผัดกับน้ำมันนะคะ หลังจากที่ผัดให้หอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมึกลงไปค่ะ ผัดหมึกให้สุกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเนื้อฟูแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเส้นลงได้เลยค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว รสดีนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ตบท้ายด้วยใบกระเพราค่ะ จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ลองชิมดูนะคะว่ารสชาติถูกใจหรือยัง จากนั้นก็ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ มาจัดจานด้วยกันค่ะ เราก็จะเอาเส้นลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาหมึกไว้ด้านบนค่ะ เพื่อความสวยงาม ดูจากเส้นนะคะ เส้นก็จะไม่มีความอืดนะคะ ไม่แฉะด้วยนะคะ เส้นก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็กรุบอยู่นิดนึงค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ